สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราตามมาถึงนครปฐมให้กู๊ผอชุนช่วยสอนภาษาจีนเรา
ได้ค่ะอืมจ้ะ
นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มจากวลีสั้นๆที่เราคุยกันบ่อยๆ
ได้ได้ได้
นะให้กู๊ผอแปลว่าขักฝ่าเราพูดว่ายังไงเนาะค่ะแรกนะคะเราเริ่มจากคำว่า
ค่ะ ได้ค่ะ นะ
รบกวนด้วยค่ะ
ร้อยเก่าเช่า
หลอยเก่าเช่านะคะสมมุติว่าจะรบกวนให้ช่วยหยิบโทรศัพท์ให้นิดนึงกู๊ผอจะพูดว่ายังไงคะ
อ่าแฮ อ่า บอกว่า อ๋อเก่าเช่าอย่างงี้แห่ชิวเถียนจี้ปุ้นหงายหา
อ่านะคะคำต่อไปนะคะ
อ่า
ขอโทษค่ะ
อ๋อ ขอโทษค่ะตุ้ยอุ๋มชูแล้วก็
อ่า
สังหาก็กล้องเข้าชิมสังหาก็ชู่อ่ะเจอชู่
ชู่
ชู่
อ๋อสั้นๆอย่างนี้เลยนะคะอ่า
อ่า ใช่ใช่ชู่หยีถา
เช่นเราอยากจะเดินไปทางนี้
อืม เออ
แล้วเราอาจจะต้องเดินตัดหน้าเขาเราก็พูดแค่ว่าตุ้ยหมชูแล้วก็เดินไปอย่างนี้เหรอคะ
อ่า อ่าแห่แห่ตุ้ยอุ๋มชู
อ่า
ก็
ต่อไปนะคะไม่ต้องเกรงใจ
ผมซื้อขักขี้
อ่าได้ยินบ่อยๆเพลงลุงเกาชอบมีคำนี้
อ่า อ่า <laughs> ใช่ใช่ผมซื้อ
นะขักขี้ขักคู่อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ผมซื้อขักขี้เออใช่ใช่ผมซื้อขัก
อีกอันหนึ่งไม่ต้องลำบากมาก
ไม่ต้องว่าผมซื้อฟุยขี้
เอ่ออันนี้เวลาเวลาเราเอาของไปฝากผู้ใหญ่เนาะกูผอ
เออเออผู้ใหญ่ก็จะชอบพูด
เออว่าอืมสื่ออันฟุยขี้นาอ่า
ผมซื้อ <laughs> ใช่ใช่ผมซื้ออันฟุยขี้
แล้วหลังจากนั้นเราเอาของไปให้เขานิดเดียวเขาขนอะไรมาไม่รู้ให้เราเยอะกว่าอีก
คนหยีต้อต่อเลย
<laughs> ต่อไปไม่มีปัญหา
อ๋อหมอมุ่นถี
หมอมุ่นถีนะคะ
เออ หมอมุ่นถี
เธอไม่ต้องกังวล
อ๋อหยิบซื้อ
วางใจได้
หยิบเปียงซิมอืมเปียงซิม
อ่าเปียงซิมนะคะ คอยสักครู่ค่ะ
อ๋อเต้นหยิดห่าแล้วก็เต้นหยิดเท่า
ก็ได้ใช่ไหมเพราะบางคนไม่ค่อยกล้าพูดคำว่าตั้นหยิดหา
เออใช่ เออใช่ใช่
ดูแบบฟังดูแล้วอาจจะ
ไม่ค่อยเพราะ
อ่าเลยตั้นหยิดเท่านะคะ
<laughs> ใช่ใช่เต้นหยิดเท่า
ค่ะแต่ตอนเด็กๆได้ยินแต่คำว่าตั้นหยิดหานะ
อ่าใช่บ้านเราจะพูดแบบนี้
ค่ะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่
ที่ต่อเฉียนเออ
กี่ต้อเฉียนง่ายๆแบบนี้เองนะคะ ฉันไม่กล้า
ไหนหมูก้าม
มีไหมคะ ไงหมูก้ามเออก็ตรงตัวนะไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ใช่ใช่ไงหมูก้าม
แล้วถ้าฉันกล้าล่ะ
ไก่ก้าม
ไงก้าม
<laughs> ไก่ก้าม
ไหวหนันนะไหวหนันกล้องอ่าดีมากๆแถวห่อนะอย่างนี้เลยเออ
มวยหนัน แถวห่อ เออใช่ แถวห่อ
โอ้ยอันนี้มันยากเกินไปแล้ว
เถียดหนันคือ
เถียดหนัน
ใช่เถียดหนัน
ไอ้คำว่าเกินไปเนี่ยเรามักจะใช้คำว่าเถียดนำหน้า
ใช่ใช่เถียดว่อ
เนาะ เถียดกว่า
ใช่
เอ่ออ้วนเกินไปก็
ก็เถียดผุย
เถียดผุยผอมเกินไปก็
ใช่ เถียดเซล
เห็นไหมเราใส่คำว่าเถียดเข้าไปปุ๊บจะมีคำว่าเกินไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เกินไป
อ่าเชิญคุณก่อนอ่ะสมมติเดินเข้าประตูไปเนี่ยมีคนเดินมาอ่ะเชิญคุณก่อน
นะคะ อ๋อ เชียงหยีเซียนคือ
อ่าเชี่ยงหยีเสียนนะคะ
เชียงหยีเซียน
คุณใจดีจริงๆเลย
หยีอันฮอซิม
อันฮอซิมประโยคนี้เนี่ยสมควรฝึกไว้ใช้ให้คล่อง
ใช่ ใช่ใช่
นะคะเป็นประโยคดีๆเนาะ
ใช่อันฮอซิม
เป็นยังไงกันบ้าง
หงีหย่องแต็ดหย่องหย่องปั้นหย่อง <laughs> ใช่
อ่า อ่านะคะมีหลายคำที่เราพูดกัน
ใช่
ถ้าเกิดเป็นแถวบ้านไงก็จะได้ยินคำว่าหมาซังหย่อง
เออ เออใช่มาตั้งหย่องยาห่อ
อ่า แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเด็กมันไปทำอะไรมาแล้วเราแบบ
อืม
แหมกลัวเหลือเกิน
เออ
เราจะมีอีกคำหนึ่งอ่ะกูขอใช้ได้ไหม
<chuckles>
หมาหย่อง
เออมาหย่องยาห่อ
เออหมาหย่องนี่ดูเหมือนแบบเป็นไงล่ะ
<chuckles> เออใช่
แบบประมาณว่าเยาะเย้ยนิดนึงใช่ไหมคะ
เยาะเย้ย <chuckles> ใช่เยาะเย้ย เยาะเย้ยใช่ใช่
อารมณ์ต่างกันนิดนึงอ่าหมาหย่องกับหมาซังหย่องอ่าไม่เป็นไร
มาเยาะเออ มุ้ยมุ้ย
วุ้ยแล้วมันมีหมอเซียงก้อนอีกคำหนึ่งนั่น
<chuckles> หมอเสียงก้อนก็
ได้ไหม
ก็ห่อเหมือนกันแหละห่อ
ก็เป็นประมาณว่าไม่เป็นไรเหมือนกันเช่นเออขอบคุณนะที่ทำอะไรให้เราบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือหมอเซียงก้อนหมอเซียงก้อน
ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่ เออหมอเสียงก้อน ใช่ หมอเสียงก้อน
นะ อ่าทีนี้เรามาร้านแบบนี้ทั้งทีเราก็มักจะมีประโยคหรือคำพูดบางคำที่เกี่ยวกับในร้านนี้
เออ เออ อ่าไม้มุดเขียน
เช่น อ่า
เออใช่
ไม้มุดเขียนคือการมาซื้อของแล้วเขาก็อยากจะต่อเราเขาบอกว่า
เออ เออใช่ เออ
แหม
เออ
เออแพงจังเราก็จะบอกว่าไม่แพงหรอกพูดว่าไง
เออ มุยกุ้ย
หวยกุ้ยนะคะอืม
ใช่มุยกุ้ย ผินสองก้า
แล้ว
ธรรมดา
ราคาธรรมดา
เออราคาธรรมดา
ผินสองก้า
เออ
อ่านะคะได้คำใหม่ไปอีก
ราคาธรรมดาเออ
ร้านเรามีแต่ของดี
ใช่เชียงแห่ห่อมุดเขียน
ๆอ่าเชียงแห่ห่อมุดเขียนนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าก็นั่นแหละน่ะลดให้หน่อยได้ไหม
ไอ้ยี่ห่อห่อกำสังจ่องยะหมูห่อกำ
อ๋อสังหย่องห่อกำกา
เออแห่
อ่าแล้วถ้าเกิดว่า ลดแล้วเดี๋ยวมันจะขาดทุนน่ะ
อ๋อเอออำห่อกำเถียดต่อต่อหาเช็ดปุ้น
อ่าชัดปุ้นชัดปุ้นนี่แปลว่าขาดทุนอ่า
เออ ขาดทุนใช่ขาดทุน
นะคะแล้วก็มีอีกคำหนึ่งเวลาที่เราเริ่มหัดคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาขักมาแล้วเราฟังไม่ค่อยออก
เออใช่ใช่ใช่
นะ ฟังไม่ค่อยออกนี่เราเรียกว่าอะไร
เออ ก็แทนหมอมาฉุด
แทนหมอหมาฉุดเราก็อยากจะให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่ง
เออ เออเอออย่างงี้กล้องต้อหยิดลิ้น
อ่ากล้องต้อยหยิดลิ้นหรือไม่งั้นก็เวลาเราฟังแล้วเร็วไปอยากจะให้เขาพูดช้าลงนิดนึง
เออ เออ อ๋อ มีมีกล้อง
เถียด
เอ่อเถียเถียดมังฮะ
มัง อ่า
กล้องมันสังติด
กล้องหมั่นสั่งติดหมั่นก็คือช้าลงสักหน่อยอ่า
เออ มันเออเออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ประโยค
กล้องมัน ใช่
ที่เป็นประโยชน์ในการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันนี้แหละ
ใช่กันใช่ใช่ใช่
เนาะ สำหรับท่านที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะแต่คลิปหน้านะคะเป็นคลิปที่ผู้ผอชุนจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระเลย
อ่า <laughs> ใช่ใช่
นะ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ